สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะเอาภาพของ ว่านนางคุ้มที่มีอยู่ในบ้านมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ จากที่เคยได้ เพาะเลี้ยงว่าน ชนิดนี้มา เป็นเวลา1เดือนแล้วนะคะ ขณะนี้ใบก็เริ่มออก1ใบ2ใบแล้วนะคะ ลักษณะใบสวยงามเป็นก้านยาวนะคะ ดูอิ่มเอิบอวบน้ำนะคะ เป็นก้านยาวขึ้นมาตั้งตรงนะคะ อันนี้ยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ ถ้าต้นใหญ่จริงก็จะเป็นทรงพุ่มออกมาหลายใบนะคะ ดอกก็ยังไม่ทันออกก็เลี้ยงไว้อีกนานกว่าจะออกดอกก็รอเวลาออกดอกนะคะ ดอกนี้เท่าที่รู้มาก็จะเป็นดอกสีขาวเป็นช่อใหญ่เลยนะคะ สวยงาม เห็นไหมคะ ก้านของว่านนางคุ้มเนี่ยจะอวบยาวนะคะ สวยงามตั้งตรงเลยนะคะ ตั้งตรงเป็นตะหง่านตานะคะ โบราณเขาเรียกว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ ว่านนี้มีเสน่ห์ก็คือ สามารถที่จะคุ้มครองป้องกันภัย ของบ้านของผู้ที่อยู่นะคะ ไม่ให้มีพยานอันตรายเข้ามาถึง ภายในบ้านนะคะ ปลูกแล้วก็ดูแล ก็รดน้ำ ธรรมดานี่นะคะ นานๆทีรดสัปดาห์ละครั้งนี่ไม่ค่อยได้รดน้ำบ่อยนะคะ กำลังเติบโตสวยดีก็เลยเอามาอัปเดตฝากท่านผู้ชมได้ชมภาพสวยๆงามๆของว่านนางคุ้มนะคะ ปลูกไว้ประจำบ้านนะคะ เป็นว่านที่โบราณเขาชอบปลูกกันนะคะ สมัยนี้เราก็นำมาปลูกต่อรุ่นลูกรุ่นหลานนำมาปลูกเพื่อประดับบ้านให้สวยงามนั่นเองนะคะ นะคะ ใบสวยมากเลยนะคะ ประทับใจที่ใบนะคะ เขียวเลื่อมสวยงามเลยนะคะ เอามาฝากท่านผู้ชม เนี่ย หัวจะฝังอยู่ในดินนะคะ อยู่ข้างล่าง หัวกลมๆนะคะ อันนี้ขยายพันธุ์ได้ทางหัวนะคะ เห็นบางคนเขาขยายพันธุ์โดยการเอาหัวไปผ่าซีกนะคะ บางคนก็ได้4ซีก แต่นี่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกแบบเอาหัวเดียวลงฝังเลยนะคะ เนี่ย เวลาปลูกก็จะปลูกวันอังคาร ปลูกวันอื่นก็ได้ถ้าเราพร้อมนะคะ แต่ โบราณเขาบอกว่าให้ปลูกวันอังคารนะคะ จะเป็นวันดีฤกษ์ดีนะคะ ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ ชื่อเดิมคนโบราณเรียกนะคะ เขาก็เรียกให้เพราะหน่อยว่านนางคุ้มนะคะ เนี่ยนะคะ สวยงามนะคะ ดินก็เปลือกมะพร้าวผสมดินกับแกลบธรรมดานะคะ แกลบ ขุยมะพร้าวธรรมดานี่แหละค่ะ ให้เห็นก้านโชว์สวยๆงามๆเลยนะคะ ก้านสวยตั้งตรงเป็นตะงานตราดีนะคะ เนี่ยใบเขียวเป็นวงกลมลักษณะเหมือนหัวใจนะคะ หยักนิดหน่อย มีรอยเส้นผ่ากลางพลิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ภาพสวยงามที่ได้จากสวนของแม่ใหญ่แอ๊กเองนะคะ กระถางว่านนางคุ้มนะคะ ตั้งไว้ที่เหมาะๆเอารวมกับเพื่อน สวยดีนะคะ หาที่เหมาะๆไว้ สวยนะคะ มีเสน่ห์เห็นไหมคะ พอวางตั้ง รวมไว้กับเพื่อนเนี่ย ใบก็จะโดดเด่นแตกต่าง สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ เหมาะสำหรับวางไว้ หน้าร้าน หน้าบ้าน วางตั้งไว้ที่สูงๆสักหน่อยนะคะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้พบเห็นนะคะ เป็นสิริมงคลกับผู้ปลูกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆต่อไปมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ